ผู้ที่มีส่วนร่วมการสร้างพระมหาธรรมกายเจดีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เขาจะได้รับอานิสงส์ในปัจจุบันชาติอย่างไรบ้างคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเอาใจไว้ตรงกลางหรือเปล่าค่ะ ถ้าเขาจะได้มากต่อเมื่อเข้าใจไว้ตรงกลาง อันนี้คือได้มากที่สุด ถึงแม้ว่าเขาจะเอาใจไว้ตรงกลางไม่เป็น แต่ก็มีความชื่นชมในการที่เขาร่วมบุญด้วย เขาก็จะได้ไปด้วยเหมือนกัน คือกำลังบุญเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเขาเอาใจไว้ตรงไหนนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือ มหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น living stupa นะคะเป็นเจดีย์ที่มีลมหายใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่เป็น living stupa เนี่ยจะทำให้อานุภาพของมหาเจดีย์เนี่ยทวีตัวขึ้นทวีตัวขึ้น เขาแค่เพียงนึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์ได้เท่านั้นหรือนึกด้วยความรู้สึกชื่นชมว่าเราได้สร้างเจดีย์บุญเขาก็พอแล้วมีพอแล้วค่ะ มีพอแล้วคืออย่างน้อยไปในนรกอ่ะยมบาลเปิดป้ายธรรมกายเจดีย์ดูเราเคยเป็นคนสร้างบุญก็วิ่งเข้ามาใส่แล้วค่ะ
อ๋อนี่ยมบาลเปิดทางให้เลย เป็นขวัญเลย
ใช่ค่ะยมบาลเขายมบาลไม่อยากได้คนในนรกก็อยากจะปล่อย